รอบรู้สังคม สวัสดีค่ะ พบกับสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง รหัสวิชาสค31001 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กับครูไกด์อาจารย์อดิศักดิ์จันหลวง สำหรับตอนนี้นะคะเป็นบทที่ 4 หน้าที่พลเมือง การเมืองการปกครองในวิถีประชาธิปไตย ว่าด้วยเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย บทบาทหน้าที่องค์กรตามรัฐธรรมนูญ และการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ นอกเหนือจากนี้นะคะ เนื้อหายังมีเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชน และบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ตลอดจนเรื่องระบบการเมืองการปกครองและหลักธรรมาภิบาล และหัวข้อที่ครูไกด์จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ว่าด้วยเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองการปกครองของโลก มาถึงในยุคของสงครามเย็น สงครามเย็นคืออะไร และที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า สงครามจิตวิทยาเป็นอย่างไร ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่1และสงครามโลกครั้งที่2และต่อเนื่องตามมาด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้ เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก อันเนื่องมาจากสงครามเย็น มีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้าง และบทบาทของไทยในสงครามเย็นเป็นอย่างไร ติดตามรายละเอียดรับฟังครูไกด์กันค่ะ ผู้เรียนผู้ฟังคงพร้อมแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาที่จะเรียนรู้กันในตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังครูไกด์กันได้เลยค่ะ สวัสดีครูไกด์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับผู้เรียนพบกับครูไกด์อีกแล้วนะครับตอนที่แล้วนะครับครูไกด์ทิ้งประเด็นไว้ที่สงครามโลกครั้งที่2นะครับว่าประเทศไทยของเราก็ รอดพ้นจากการเป็นผู้แพ้นะฮะในสงครามโลกครั้งที่2นะครับเพราะเรามีขบวนการเสรีไทยหรือฟรีไทยนะครับ ผู้เรียนครับเคยได้ยินสุภาษิตไทยไหมครับว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ นี่แหละครับเวลาเรียนประวัติศาสตร์ผู้เรียน ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าครูไกด์พูดไว้เสมอว่า อเมริกานะครับกับรัสเซียเนี่ยเขาเคยเป็นเพื่อนกัน ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2แต่สงครามเย็นเขากลับมาสู้กันเองแต่ครั้งนี้เขา เหมือนเรารู้จักใครสักคนน่ะรู้ลึกตื้นลึกหนาบางก็รู้ว่าถ้าฉันสู้กับตรงๆอ่ะ ฉันคงไม่วันชนะแกก็ใช้สงครามประเภทที่เรียกว่าสงครามจิตวิทยา ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของสงครามเย็นโควอครับสงครามเย็นเป็นสงครามที่ไม่ได้ต่อสู้กันโดยตรงแต่เป็นการต่อสู้ด้านอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกัน ต้องย้อนกลับไปหลังจากที่เยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่2นะครับเพราะว่าทหารสัมพันธมิตรเนี่ยยกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มังดีฝรั่งเศสแล้วก็อดอล์ฟฮิตเลอร์ก็ยิงตัวเองตายนะครับนาซีก็แตกพ่ายไปนะครับ นักวิทยาศาสตร์ครับของรัสเซียและก็อเมริกา มันไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรหรอกครับสองประเทศนี้รีบเข้าไปเลยไปไหนไปห้องแลบครับห้องแลบห้องทดลองของเยอรมันฮะ ลืมพูดครับสงครามถ้าจะสู้กันเนี่ยคืออาวุธใช่ปะ ชาติที่ใช้ขีปนาวุธเป็นชาติแรกอะ ไม่ใช่อเมริกานะครับไม่ใช่รัสเซียนะครับแต่คือเยอรมันฮะ เยอรมันเป็นชาติที่ตอนนั้นนะเขาแพ้ทั้งสงครามโลกที่1แล้วก็สงครามโลกที่2เขาต้องชนะ นั้นเยอรมันก็ปลุกกระแสชาตินิยมนะครับเอาอุดมการณ์ทางการเมืองเข้ามาปลุกกระแสให้นักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะคิดนะครับ ค้นอาวุธที่จะเอาชนะนะครับศัตรูให้ได้แน่นอนครับเยอรมันครึ่งโลกเกือบจะเป็นของเขาแล้ว แต่ผู้เรียนลองเดาสิครับแม้ว่าคุณจะมีอาวุธที่ดีที่สุดขนาดไหน พิสัยไกลแค่ไหนแต่คุณไม่มีสิ่งนี้มันไปไม่ถึงหรอกผู้เรียนคิดว่าคืออะไร เครื่องยนต์จะเคลื่อนที่ได้ต้องมีทรัพยากรนี้ ใช่แล้วครับน้ำมัน เชื่อว่าเยอรมันจะชนะแล้ว แต่แค่น้ำมันหมดเยอรมันไม่มีน้ำมันเพียงพอเขาก็เลยไม่สามารถจะเอาชนะสงครามโลกครั้งที่2ได้ นะครับ จึงทำให้นักวิทยาศาสตร์ของอเมริกาและก็ตอนนั้นคือรัสเซียนะครับเข้าไปขอโทษนะเขาเรียกว่าอะไรไปก๊อปปี้รูปแบบอาวุธของเยอรมันนะครับแล้วก็ตอนนั้นมันมี หลักฐานอยู่หลายเรื่องนะครับว่าการที่อเมริกาทิ้งปรมาณูที่ญี่ปุ่นนั้นน่ะ มันเป็นการข่มเพื่อนนะฮะ ฮิโรชิมานั่นคือเป็นการทดลองอาวุธนะครับของอเมริกาในการที่จะข่มใครล่ะข่มรัสเซีย ดังนั้นรัสเซียบอกไม่ได้แล้ว เราจะต้องข่มมันคืนบ้างรัสเซียก็เลยเป็นชาติแรกที่ไปเล่นอวกาศครับผู้เรียนเขาก็เลยเอานิวเคลียร์นั่นแหละแทนที่จะเอาไปทำลายใช่ไหมครับเขาเอาขึ้นไปทดลองบนท้องฟ้าครับ หากผู้เรียนเคยเรียนตอน หรือได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศผู้เรียนจะเคยได้ยินชื่อนักบินอวกาศที่มีชื่อว่ายูริกาการินนะผู้เรียนเห็นไหมครับรัสเซียก็เป็นชาติแรกที่ส่งคนขึ้นไปโคจรรอบโลก แต่สงครามมันจบไหมครับจิตวิทยามันต้องชิงดีชิงเด่นครับผู้เรียนเมื่อรัสเซียเป็นชาติแรกที่ส่งคนขึ้นไปโคจรรอบโลกอเมริกาเพื่อนรักไม่ยอมหรอกครับ เธอแค่รอบโลกแต่ฉันชี้นิ้วเลยจะไปดวงจันทร์ เห็นไหมครับมนุษยชาติเนี่ยมองแต่ดวงจันทร์ไม่เคยมีใครจะไปถึงอเมริกาตั้งเป้าเลยครับฉันจะไปให้ถึง ใช่แล้วครับนีลอาร์มสตรองนะครับ เหยียบบนดวงจันทร์เป็นมนุษย์คนแรกที่เหยียบบนดวงจันทร์นะซึ่งเป็นคนอเมริกาองค์การนาซาส่งไปเห็นไหมนั้นสงครามจิตวิทยาเป็นสงครามที่แข่งขันทางด้านเทคโนโลยีครับเศรษฐกิจครับอุดมการณ์ทางการเมืองโดยแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายแรกก็คือฝ่ายประชาธิปไตยนะเสรีนิยมประชาธิปไตยนำโดยสหรัฐอเมริกา ฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็นำโดยสหภาพโซเวียตนะครับทั้งสองประเทศนั้นนะไม่ได้ทำสงครามกันโดยตรงนะครับ เรียนประวัติศาสตร์ต้องเรียนวิเคราะห์นะครับไม่ได้ตีกันโดยตรงนะแต่ใช้คนอื่นตีครับตัวเองมีแต่ได้กับได้ครับผู้เรียน นั่นคือสงครามตัวแทน ตอนที่แล้วครูไกด์พูดถึงสงครามเวียดนามทำให้สงครามเวียดนามที่แบ่งเป็นเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้เวียดนามเหนือติดจีนจีนเป็นคอมมิวนิสต์ นั้นเวียดนามเหนือเป็นคอมมิวนิสต์เวียดนามใต้เป็นเสรีนิยมใช่แบบเป็นประชาธิปไตยไหมครับ สงครามเกาหลีเกาหลีเหนือเป็นคอมมิวนิสต์ใคร support ล่ะครับก็โซเวียตเกาหลีใต้ล่ะอเมริกาไหมทั้งสองไม่ได้ทำสงครามกันโดยตรงนะครับ ถามว่าสุดท้ายแล้วสงครามเย็นมันจบไหมคำถามที่ครูไกด์ถามผู้เรียนครูไกด์คิดว่าสงครามเย็นเนี่ยมันถ้าตามหลักสูตรครับว่ามันจบในสมัยมิคาอิล กอร์บาชอฟประกาศนโยบายเปเรสทรอยกากลาสนอต คือลดความเป็นคอมมิวนิสต์ลงทำให้สหภาพโซเวียตล่มสลายกลายเป็นรัสเซียนะหรือกลายเป็นประเทศที่เรียกว่าที่มีชื่อว่าลงท้ายด้วยสถานอ่ะ อุซเบกิสถานคาซัคสถานอ่ะพวกนั้นอ่ะแยกออกมาจากสหภาพโซเวียต โลกเราเลยเหลือแค่สหรัฐอเมริกาเนี่ยตามหลักสูตรจะบอกว่าสงครามเย็นมันสิ้นสุดตรงนี้ แต่หลังจากนั้นน่ะ มันได้เกิดการพังงาดขึ้นมาของผู้นำโลก อย่าลืมนะครับคอมมิวนิสต์เหมือนกัน แต่จะเหมือนกันไม่ได้นะต้องแย่งชิงความเป็นใหญ่ใครล่ะครับ จีนไงครับนั่นจีนก็จะกลายมาเป็นตัวละครใหม่นะกงล้อทางประวัติศาสตร์ก็จะหมุนวนแบบนี้ต่อไปนะครับอยู่ที่ว่าผู้เรียนนะครับจะสังเคราะห์วิเคราะห์แล้วเรียนรู้จากมันยังไงในการอยู่ในโลกนี้ที่มีความซับซ้อนนะครับนอกจากนั้นปัญหาที่ระดับโลกที่ส่งผลต่อไทยอีกก็คือปัญหา รัสเซียยูเครนนะครับคือไทยต้องพยายามที่จะรักษาสัมพันธภาพของสองประเทศนี้ไว้นะครับเพราะว่าทั้งรัสเซียและยูเครนเนี่ยเขาก็เป็นคู่ขัดแย้งที่ส่งผลต่อโลกนะครับรวมถึงนะครับอิสราเอลปาเลสไตน์ด้วยก็ส่งผลต่อการเมืองไทยด้วยนะครับเพราะว่าการเมืองเนี่ยอย่าแยกเป็นเฉพาะการเมืองไทยมันต้องเป็นการเมืองโลกด้วยนะครับ อิสราเอลก็คือเป็นยิวใช่ไหมปาเลสไตน์เป็นอิสลามนะก็มีการเคลื่อนไหวนะครับเรียกร้องนะฮะให้มีการปลดปล่อยปาเลสไตน์หรือแม้กระทั่งสงครามในแคชเมียร์เนี่ยล่าสุดก็คือเป็นดินแดนที่จริงแล้วอ่ะมันสวยงามมากครับแคชเมียร์หิมะตกเป็นเมืองที่สวยมากครับแต่ความสวยกลับแฝงไปด้วยความร้อนแฝงไปด้วยเลือดครับแคชเมียร์เนี่ยมันเป็นการสู้กันระหว่างอินเดียกับปากีสถานทั้งสองประเทศนี้มีนิวเคลียร์แล้วผู้เรียนลองคิดดูสิครับว่ามีนิวเคลียร์ทั้งคู่แล้วติดไทยไหมโอ้โห อินเดียเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆของไทยแคชเมียร์ก็เป็น ดินแดนที่ขอโทษนะผู้เรียน อินเดียปากีสถานเนี่ยเขาจะมีจุดร่วมกันก็คือบริเวณชุมเขาปามีนอตแม่น้ำสินธุเป็นแม่น้ำชายแดนระหว่างอินเดียกับปากีสถานผู้เรียนครับแล้วอินเดียเนี่ยถืออภิสิทธิ์ครอบครองจุดกำเนิดน้ำนะขอเชื่อมโยงความรู้ภูมิศาสตร์เอเชียนะครับผู้เรียนจำได้ไหมแรกๆนะครับอย่าลืมนะผู้เรียนครูไกพูดว่าจุดกำเนิดของแม่น้ำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกิดจากการละลายของเทือกเขาหิมาลัยถ้าอินเดียมีนโยบายผันเปลี่ยนทิศทางน้ำโอ้ยเรื่องใหญ่นะฮะมนุษย์เราสามารถเปลี่ยนทางน้ำได้อะครับ มันก็ส่งผลต่อประเทศปลายน้ำเพราะว่าหิมาลัยเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายหลักในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับให้นึกถึงแม่น้ำอิระวดีที่พม่า นึกถึงแม่น้ำโขงนะครับที่ประเทศไทยนะครับประเทศจีนนึกถึงแม่น้ำสารวินทั้งหมดนี้เกิดจากการละลายของหิมาลัยเห็นไหมสงครามนะครับส่งผลต่อโลกส่งผลต่อไทยอย่างแท้จริงนะครับ รวมไปถึงสงครามการค้านะครับระหว่างจีนนะครับกับอเมริกาซึ่งตอนนี้ประเทศไทยของเราก็ได้รับผลกระทบนะครับการที่อเมริกาขึ้นภาษีกับจีนนะครับรวมถึงอเมริกาก็ขึ้นภาษีกับไทยด้วยนั้นไทยก็ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในบทบาทของเวทีโลก ถามว่าจะสู้ยังไงล่ะ รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายครับไทยเลยปรับตัวเข้าสู่การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจหากผู้เรียนจำได้ตอนที่เราเรียนเศรษฐศาสตร์ไทยต้องปรับตัวเข้าเป็นสมาชิกองค์กรทางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราเรียกว่าเอเปกใช่ไหมครับ เอเชียแปซิฟิกเนาะการค้าในเอเชียแปซิฟิก 21 เขตเศรษฐกิจเพื่อที่จะสร้างอำนาจต่อรองให้ไทยมีบทบาทในเวทีโลกหรือการค้าระหว่างไทยกับจีนการค้าระหว่างจีนกับอเมริกามันส่งผลต่อเรื่องของภาษีนะครับอุปสรรคทางการค้า เราก็ต้องพึ่งหน่วยงานระดับโลกครับนั่นคือ World Trade Organization ก็คือ WTO องค์การการค้าโลกนะครับที่จะขอให้มาช่วยเจรจาเกี่ยวกับภาษีนะครับลดอุปสรรคทางการค้า และที่สำคัญครับผู้เรียน หากเรามาดูภูมิศาสตร์และเราเรียนสังคมที่เราแบ่งเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษา แต่เราต้องบูรณาการเข้าด้วยกันครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา บริเวณนี้เนื้อหอมมากนะครับติดทั้งมหาสมุทรอินเดียติดทั้งแปซิฟิกเราต้องรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างความเข้มแข็งในองค์กรของเรา นั่นก็คือประชาคมอาเซียนนะครับอาเซียนจึงเป็นการสร้างข้อตกลงและดึงจุดเด่นของแต่ละประเทศนะครับให้มีบทบาทในเวทีการค้าระดับโลกเห็นไหมครับนี่คือผลนะครับของการเมืองของโลกและการรวมกลุ่มของโลกที่ส่งผลต่อประเทศไทยนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับถามนะครับมีคำถามทิ้งท้ายไว้นะครับ ผู้เรียนครูไกด์อยากจะถามผู้เรียนว่า อยากให้ผู้เรียนเสนอนะครับว่า สงครามโลกครั้งที่3มีโอกาสจะเกิดขึ้นหรือเปล่า หากมีโอกาสสาเหตุสำคัญมันน่าจะมาจากอะไร และผู้เรียนมีวิธีการที่จะรับมือกับสงครามโลกครั้งที่3อย่างไร แล้วแต่ผู้เรียนนะครับเราเรียนประวัติศาสตร์เราต้องมองอดีตสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2จนกระทั่งสงครามเย็นและตอนนี้ทั่วทุกมุมโลกครับตั้งแต่ตะวันออกกลางยุโรปเอเชียเราร้อนเป็นไฟเลยครับโอกาสมีสูงนะครับที่จะเกิดนะครับแน่นอนครับเราก็ต้องอาศัยอะไรครับ สำหรับครูไกด์นะผู้เรียนอาจจะคิดไม่เหมือนครูไกด์อยู่ที่ผู้เรียนแต่สำหรับครูไกด์ก็คือเราจะต้องมีการเจรจาครับเราเป็นมนุษย์นะฮะเราเป็น humanity ครับสงครามมันเกิดจากผู้นำ นะครับคนแค่2คนคนแค่ไม่กี่คนนะครับแล้วมันจะแลกมาซึ่งคนทั้งโลก มีอย่างเดียวคือการเจรจาครับเจรจาแบบสันติวิธี นะครับนั้นบทนี้มันเลยชื่อว่าสงครามและสันติภาพ เมื่อสงครามเกิดขึ้นสันติภาพมันก็ต้องตามมานะครับถ้าเลือกได้เชื่อว่าหลายคน หรือหลายที่ทุกประเทศครับไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามครับเขาอยากต้องการสันติภาพดังนั้นครับขอฝากไว้นะครับ ขอให้สันติมีแด่ท่านสันติภาพจงบังเกิดครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณครูไกด์อาจารย์อดิศักดิ์จันหลวง ที่ฟังคุณครูไกด์จบไปในวันนี้นะคะ ว่าด้วยเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองการปกครองของโลก มีสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2และอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่เกิดความขัดแย้ง และการประสานประโยชน์ระหว่างประเทศ นั่นก็คือ สงครามเย็น สิ่งที่ผู้เรียนจะต้องเรียนรู้แล้วก็จดจำให้ได้ เพราะส่วนใหญ่ก็มักจะออกข้อสอบในแนวนี้นะคะ อย่างความหมายของสงครามเย็น สาเหตุของสงครามเย็น ความขัดแย้งของมหาชาติอำนาจในยุคสงครามเย็น และที่เรียกว่าสงครามเย็นตัวแทนในภูมิภาคเอเชีย จนกระทั่งไปถึงการสิ้นสุดสงครามเย็น ซึ่งก็เป็นการสิ้นสุดของทศวรรษ 1980 ที่ดำเนินมาเป็นเวลาเกือบครึ่งศตวรรษนะคะของภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง เหตุการณ์ที่นับว่าเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดของสงครามเย็น ก็คือการทำลายกำแพงเบอร์ลินนะในปี คศ 1989 ซึ่งตรงกับพศ 2532 และการรวมประเทศเยอรมนีทั้งสอง คือทางฝั่งตะวันออกและตะวันตกในปีคศ 1990 อีกอย่างหนึ่งค่ะ ไปศึกษานะคะว่า ประเด็นสงครามแต่ละครั้งนั้นมีความเหมือนและก็ความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ส่วนองค์กรที่สำคัญมีบทบาทในการประสานประโยชน์ คือนอกเหนือจากระงับกรณีความขัดแย้ง ก็ยังให้ร่วมมือกันเพื่อรักษาและก็ปกป้องผลประโยชน์ของแต่ละชาติ ทั้งนี้วัตถุประสงค์สำคัญที่สุดก็คือการรักษาไว้ซึ่งสันติภาพ และป้องกันการเกิดสงครามในอนาคตนั่นเอง แต่ละครั้งมีผลกระทบของสงครามหลายด้านด้วยกัน ทบทวนกันดูนะคะ ภาพรวมสั้นๆอีกทีนึงนะคะ สรุปสาเหตุ สงครามสำคัญแต่ละครั้ง การสู้รบแล้วก็ผลที่เกิดขึ้น ซึ่งนอกเหนือจากหนังสือเรียนแล้ว เรื่องราวเหล่านี้สามารถสืบค้นได้ง่ายที่หอสมุดใหญ่ๆ หอสมุดแห่งชาติ หอสมุดประจำจังหวัด แม้แต่ห้องสมุดโรงเรียน และเดี๋ยวนี้ก็มีในรูปของวิดีโอด้วย การค้นคว้าเดี๋ยวนี้หาได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ทบทวนด้วยการอ่านและก็ทำความเข้าใจ อย่าลืมนะคะว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเหตุการณ์สำคัญทั้งหมด ซึ่งความรู้เพิ่มเติมสามารถที่จะหาอ่านรายละเอียดได้ นอกเหนือจากการทิ้งท้ายของครูไกด์แล้วเกี่ยวกับเรื่องของสงคราม ก็ขออนุญาตพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ อันเนื่องมาจากสงครามไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนก็ตามล้วนนำมาซึ่งความสูญเสียมหาศาล ทั้งชีวิตทรัพย์สิน ทรัพยากรของโลก ซึ่งทำให้มนุษย์ตระหนักถึงความสำคัญ ของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แล้วก็หลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่รุนแรงเช่นนี้อีกในอนาคตค่ะ เหล่านี้ล้วนเป็นเนื้อหาที่จำเป็นต้องจดจำและทำความเข้าใจค่ะสำหรับรายละเอียดนะคะไปทบทวนรับฟังจากครูไกด์สำหรับผู้เรียนที่กำลังศึกษาอยู่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้กับการสอบ วัดผลรายวิชา หรือแม้แต่การสอบเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย และถ้าใครอยากจะทบทวนสามารถไปรับฟังย้อนหลังกันได้ค่ะ ที่ www.moeradiothai.net เรียนรู้กันได้ทุกที่ทุกเวลา ผลิตโดยสถานีวิทยุศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับครูไกด์และพิลนุชนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ